สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอปลุง วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมสีสันในยามค่ำคืนของชิบูย่าว่าจะคึกคักและมีสีสันขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วตามไปเช็คอินกันได้เลยค่ะ
ชิบูย่านะ เป็น iconic ตึกที่ทุกคนมาชิบูย่าต้องรู้จักนะคะ
ที่เต็มไปด้วยบริษัทห้าง ร้านค้า คาเฟ่ต่างๆ
ชิบูย่าฮาจิบ็อกซ์นะ ซึ่งเป็นจุดนัดพบที่มาแทนเจ้ากบเขียวนะคะ ตึกที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ก็คือ miyashita park นะคะ ก็เป็นห้างสรรพสินค้าเปิดใหม่ ที่เพิ่งเปิดในปี 2019 เนาะช่วงฤดูร้อนนะคะ ด้านบนดาดฟ้าของเขาเนี่ยก็เป็นสวนเปิดโล่งนะคะ ส่วนด้านล่างก็มีร้านค้าต่างๆ มากมายทั้งแบรนด์เนมชื่อดังนะคะ เป็น check-in spot นะคะ แหล่งใหม่ของชิบุย่าถ้าเที่ยวญี่ปุ่นครั้งหน้าเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมาแวะที่นี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นถนนที่ชื่อว่าชิบุย่าโยโกโชนะคะ ที่ตั้งอยู่บริเวณชั้นล่างนะคะ ของ miyashita park ซึ่งเขาได้รวบรวมร้านอาหารที่มีชื่อเสียงต่างๆ เอามาไว้รวมกันนะคะ ตั้งใจว่าจะให้เป็นร้านยาไตเนาะหรือว่าเป็นร้านกินดื่มที่มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ร้านอาหารมารวบรวมไว้นะคะ แต่ในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ ที่โควิดระบาดเนี่ยก็เลยทำให้ร้านค้าเหล่านี้ไม่สามารถที่จะขายอาหารขายเหล้านะคะ อาหารขายได้แต่ว่าขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็ถูก limit time นะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ก็งดไปเลย ดังนั้นร้านค้าเนี่ยเขาก็มีการปรับตัวมากขึ้นนะคะ นอกจากจะขายอาหารแล้วเนี่ยยัง มีอาหารที่ให้คนซื้อนำกลับไปทานที่บ้านหรือว่าเป็นเบนโตะนั่นเอง ก็มีการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะคะ อย่างร้านนี้เองเนี่ยก็เพิ่งเพิ่ม line item ใหม่นะคะ ก็เป็นป๊อปคอร์นนะคะ เอามาขายจำหน่ายหน้าร้านเพื่อให้ซื้อง่ายกินง่าย แล้วก็ นำกลับไปแบบง่ายๆนะคะ ที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นแสงสีและสีสันแห่งใหม่ของชิบูย่านะ ถ้าในเหตุการณ์ปกติเนี่ยหวังว่า โต๊ะเก้าอี้แถวเนี้ยคงจะ คลาคล่ำไปด้วยผู้คนอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งตอนนี้อย่างที่เราทราบกันว่าเหตุการณ์มันไม่ปกตินะ ดังนั้นก็คือผู้คนเนี่ยจะออกมาใช้ชีวิตหรือว่าใช้บริการร้านอาหารก็น้อยลงและด้วยข้อจำกัดเกี่ยวกับระยะเวลาในการเปิดดำเนินการของร้านอาหารต่างๆนะคะ ก็ถูกจำกัดนะคะ ดังนั้นก็เลยทำให้บรรยากาศที่น่าจะดูคึกคักเนี่ยกับ ไม่ค่อยคึกคักอย่างที่ควรนะคะ ก็น่าเห็นใจร้านอาหารเหล่านี้เนาะเขาก็มีการปรับตัวมากขึ้นอย่างที่บอกนะคะ ก็มีการทำอาหารทำเบนโตะต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้คนเนี่ยสามารถซื้อแล้วก็นำกลับไปรับประทานที่บ้านได้ แล้วก็อย่างเหตุการณ์ณปัจจุบันนะคะ ก็มีการขอความร่วมมือในการงดจำหน่ายแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ limit เวลาในการเปิดบริการถึงแค่ 2 ทุ่มนั่นเอง ตรงนี้ก็มีชื่อเรียกว่าชิบุย่าโยโคโชนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณชั้น 1 ของตึก miyashita park นะคะ อันนี้เขาก็จำลองเทศกาลหน้าร้อนนะคะ ซึ่งหน้าร้อนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีลูกโป่งลอยน้ำนะคะ มีช้อนปลา มีกิจกรรมต่างๆ ที่ทำให้รำลึกถึงความหลังนะคะ ส่วนร้านอาหารนี้ก็เป็นร้านอาหารจากโอกินาวานะคะ
อีกหนึ่งแหล่งกินดื่มสุดเรโทรของชิบุย่าต้องซอยนี้ค่ะ มีชื่อว่านนเบโยโกโชเป็นซอยเล็กๆที่ให้กลิ่นอายความวินเทจ ที่ตอนนี้ร้านค้าต่างๆยังเปิดไม่ครบเพราะสถานการณ์โควิด-19 แต่ถ้าในช่วงปกติซอยนี้ก็จะคึกคักเป็นสีสันของชิบุย่าในยามค่ำคืนด้วยค่ะ ชิบุย่าเป็นย่านที่คึกคักทั้งในยามกลางวันและกลางคืน เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยบริษัท ห้าง ร้านค้า คาเฟ่ต่างๆ รวมถึงแหล่งบันเทิง ร้านกินดื่ม ร้านคาราโอเกะที่พักผ่อนหย่อนใจ ที่ชาวโตเกียวมักจะใช้เวลาหลังเลิกงานนัดพบปะสังสรรค์กันที่ย่านนี้ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของ5แยกชิบูย่านะคะ ในช่วงเวลายามเย็นนะคะ ที่คึกคักแล้วก็เสียงดังมากๆเลย ฝั่งตรงข้ามที่เพื่อนๆกำลังเห็นภาพอยู่นี้นะคะนี่ก็คือตึก 109 ชิบูย่านะ เป็น iconic ตึกที่ทุกคนมาชิบูย่าต้องรู้จักนะคะ แล้วก็ร้าน Starbucks ก็คืออยู่ตรงซอยนี้นะคะ
ความคึกคักที่เป็นที่กล่าวขานของคนทั้งโลกต้องยกให้กับ 5 แยกชิบูย่า หรือที่เรามักจะรู้จักกันว่า 5 แยกวุ่นวาย ซึ่งเป็นพิกัดที่ใครมาชิบูย่าแล้วต้องแวะมาเช็คอินกันนะคะ ซึ่งภาพของ 5 แยกนี้เคยปรากฏในฉากหนึ่งของภาพยนตร์ในหลายๆเรื่องเช่น Lost in Translation และยังเป็นที่จดจำของคนทั่วโลกใน VTR เปิดตัวประเทศญี่ปุ่น ที่รับไม้ต่อการเป็นเจ้าภาพจัดงานโตเกียวโอลิมปิก 2020 ที่เมืองริโอเดจาเนโรในปี 2016 ที่นายชินโซอาเบะเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้แต่งตัวเป็นซูเปอร์มาริโอที่เดินทางจากโตเกียว ที่5แยกชิบุย่าไปยังเมืองริโอ สร้างความจดจำและทำให้คนทั่วโลกรู้จัก 5 แยกชิบุย่ากันมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ฮาจิโกะนะคะ ซึ่งเราไม่เคยมาช่วงยามค่ำคืนเลยนะ ก็น้องยังอยู่ตรงนี้นะคะ นี่สาวแซ่บก็มาถ่ายเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ สำหรับจุดนัดพบกันนะคะชิบูย่าฮาจิบ็อกซ์นะ ซึ่งเป็นจุดนัดพบที่มาแทนเจ้ากบเขียวนะคะ ก็ เป็นinformation center เกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วยนะคะ เขาก็เปิดไฟเปิดเพลงทำให้บรรยากาศมันดูแบบคึกคักมากๆเลย แล้วก็นี่เป็นเหล่าบุคคลนะคะที่มานั่งรอพบเพื่อน ส่วนที่พื้นนะคะที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ อันนี้ก็เป็นฝาท่อนะคะลายฮาจิโกะนั่นเอง ก็อยู่ข้างๆกับอนุสาวรีย์ฮาจิโกะนะ ก็แวะมาเช็คอินกันได้ค่ะ
ถนนเซ็นเตอร์ไกเป็นอีกหนึ่งถนนที่สายช้อปปิ้งชื่นชอบ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะได้มีการเปลี่ยนชื่อถนนนี้เป็นบาสเกตบอลสตรีทตั้งแต่ปี 2011 เป็นต้นมา เพื่อต้องการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของถนนย่านนี้ ที่ในสมัยก่อนดูเป็นย่านที่อันตรายให้กลับมาเป็นย่านที่ดูสดใส โดยใช้กีฬาเป็นตัวนำทาง และอีกนัยหนึ่งก็คือเป็นเส้นทางที่สามารถเดินทางไปยังสนามกีฬาโยโยงิ National Stadium ซึ่งเป็นสนามกีฬาที่ใช้แข่งขันบาสเกตบอลนั่นเองค่ะ ถนนเซ็นเตอร์ไกคือถนนที่สองฝั่งข้างทางเรียงรายเต็มไปด้วยร้านค้า สินค้าแฟชั่น เครื่องใช้ต่างๆ ร้านอาหาร คาราโอเกะ และคาเฟ่ที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งตั้งอยู่ใจกลางชิบูย่า โดยมีความยาวประมาณ 300 เมตรค่ะ ถนนเส้นนี้มีความคึกคักตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน จะมีเสียงตามสายที่มีดีเจคอยพูดคุย หรือเปิดเพลงสร้างความบันเทิงและสีสันให้แก่ผู้มาเยือน ย่านโซนนี้นะคะเรียกว่าโดเกนซากะค่ะ ที่รายล้อมไปด้วยแหล่งบันเทิงร้านค้าร้านอาหารและตึกชิบุย่า 109 เป็นอีกหนึ่งตัวแทนของชิบุย่าเลย จากโซนนี้นะคะเราสามารถมองเห็นตึกชิบุย่าสครัมเบิลสแควร์ได้อีกด้วยค่ะ ยิ่งตอนกลางคืนเปิดไฟแล้วเนี่ยสวยงามมากๆเลย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ชิบูย่าก็ยังเป็นศูนย์กลางแหล่งรวมตัวของวัยรุ่น และยังคงเป็นต้นกำเนิดวัฒนธรรมใหม่ๆ เทรนด์แฟชั่นต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่มีต้นกำเนิดอยู่ที่ย่านนี้เสมอค่ะ ชิบูย่าในเวลากลางวันที่จะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ แข่งกับเวลา หรือช่วงเวลากลางคืนที่บรรยากาศคึกคัก ด้วยแสงสีสันสดใสของไฟตามอาคาร มีเสียงเพลงจากดีเจ เสียงพูดคุย เสียงหัวเราะของผู้คนที่เรามักจะได้ยินตามท้องถนน แม้สถานการณ์ในแต่ละช่วงเวลาจะมีเงื่อนไขที่เปลี่ยนแปลงไป แต่สิ่งหนึ่งที่เรารับรู้ได้ก็คือ ชิบูย่าก็ยังคงเป็นชิบูย่าที่ไม่เคยหลับไหล แม้ในอดีตจะเคยผ่านพ้นอุทกภัย เหตุการณ์แผ่นดินไหว และปัจจุบันการระบาดของโควิด-19 ผู้คนในชิบูย่าก็ยังคงมีชีวิตชีวา แม้จะบางตาลงไปก็ตามค่ะ สาวแซบเชื่อว่าตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรมาก็ตาม ถ้าใจเรายังสู้และมีความหวัง เราก็จะผ่านพ้นมันไปได้ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เราจะผ่านมันไปด้วยกันค่ะ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ